บุคคลสิบจำพวกที่เป็นของควรแก่ การต้อนรับการทำบุญการทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรม ภิกขุทั้งหลายบุคคลสิบจำพวกนี้เป็นผู้ควรของคำนับ เป็นผู้ควรของต้อนรับ เป็นผู้ควรของทำบุญ เป็นผู้ควรทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า สิบจำพวกเป็นไฉนคือตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะหนึ่ง พระปัจเจกสัมมาสัมพุทธะหนึ่ง ท่านผู้เป็นอุภโตภาควิมุตติหนึ่ง ท่านผู้เป็นปัญญาวิมุตติหนึ่ง ท่านผู้เป็นกายสักขีหนึ่ง ท่านผู้เป็นทิฏฐิปัตตะหนึ่ง ท่านผู้เป็นสัทธาวิมุตติหนึ่ง ท่านผู้เป็นสัมมานุสารีหนึ่ง ท่านผู้เป็นสัทธานุสารีหนึ่ง ท่านผู้เป็นโคตรภูหนึ่ง